สวัสดีค่ะ ปูกินยาไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ
เรื่องใดก็สร้างก็เว้าอ้างว่าเจ้าของเก่ง
ตอนนี้ชงกาแฟรอก่อนเลย
หลาย บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่พ่ายไผ
เช้านี้กินเบลโซคอฟฟี่นะคะ กินมาสามวันละ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเปลี่ยนไปกินกาแฟดำบ้าง
ว่าโตเจ้าของเป็นอัศวิน
ปูก็จะกินอยู่สองอย่างนี้แหละสลับสลับกันไป
ยืนหนึ่ง พอมาเป็นมื้อนี้นั่งเหงาคือหมา
คือมันมีประโยชน์ไป
คือมีน้ำตา
ไปคนละแบบ คนละอย่าง
คือให้คังแท้ เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลาย เพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
อย่างกับแก้วรั่วเนี่ย ไม่น่าใช่นะ
มื้อนี้ถืกเขาถิ้มไปได้นั่งไห้ซ้ำบ
ทุก ทุก่การตื่นนอนของปูนะคะ พอตื่นนอนมาปุ๊บ ปูจะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
ขอบคุณหลายอย่างมากเลยขอบคุณความทุกข์
มื้อนี้เสียใจ ฮ้องไห้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
ที่สอนให้เราเข้มแข็ง ขอบคุณความเหงา ที่สอนให้เราอยู่ได้โดยไม่มีใคร
โอ้
ขอบคุณทุกการดูถูก
ย เก่งสุอย่างบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มื้อนี้มาเสียใจ
ที่สอนให้เราแข็งแกร่ง และขอบคุณ ลมหายใจที่ไม่เคยทิ้งกัน
ย้อนความฮักได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ส่ำหมาโต
เพื่อนๆล่ะคะขอบคุณตัวเองบ้างไหม ได้เวลาปูกินข้าวเช้าแล้วนะคะ
หลาย เพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
ปูสั่งข้าวผัดใส่ไข่ใส่ผักเยอะๆแบบ
มื้อนี้ถืกเขาถิ้มไปได้นั่งไห้
แบบไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาล
ซ้ำบ
เดี๋ยวปูจะใช้วิธีแบ่งกินแล้ว
่
เพราะไม่งั้นนะนะกล่องหนึ่งปูก็กินหมด กล่องนี้ห้าสิบบาท มันก็จะแบบเยอะเกินไปอ่ะ
อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ
เป็นเบาหวานต้องควบคุมเรื่องการกิน
มื้อนี้เสียใจ ฮ้องไห้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
ต้องเอาจริงแล้ว กินแค่นี้พอ
โอ้
แบ่งครึ่งครึ่ง
เก่งสุอย่างบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มื้อนี้มาเสียใจ
อันนี้เก็บไว้กินตอนกลางวัน เพราะว่า มียาเบาหวานมื้อกลางวันเพิ่มเข้ามา
ย้อนความฮักได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ส่ำหมา โต หนึ่ง
น่าสงสารตัวเองเนาะ จากคนกินเยอะๆอะ ดูดิ มีกาแฟไม่เป็นไร มีกาแฟอีกแก้วหนึ่ง ปิดไว้ก่อน นี่ปุ๊กก็มีอีกเรื่องมาบอกนะคะ คือ คนที่ขอโทษก่อนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าผิดกว่า แต่หลายครั้งที่คนที่ขอโทษก่อนเนี่ย
อัศวินผู้แกร่งกล้า
เขาเห็นความสำคัญของการมีกันและกัน
เกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจ
คือมันสำคัญกว่ามากนะคะ
ฮ้องไห้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ เก่งสุอย่างบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มื้อนี้มาเสียใจ ย้อนความฮักได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ส่ำหมา โตหนึ่ง อัศวิน เรื่องใดก็สร้างก็เว้าอ้างว่าเจ้าของเก่งหลาย
ถ้าเราฝึกกินน้อยอ่ะ ต่อไปมันก็จะกินน้อยน้อยไปเรื่อยๆ แล้วปูก็
บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่พ่ายไผ
จะแห้งแห้งแห้ง ปูเคย
เพิ่นว่า
ปูถึงได้กินไง
ว่าตัวเจ้าของเป็นอัศวิน
เพราะว่าปูไม่อยากแห้ง
ยืนหนึ่ง
คนเป็นเบาหวานมันจะแห้งไปเรื่อยๆ
พอมาถึงมื้อนี้นั่งเหงา คือหมา
ปูเลือกที่จะอ้วน
คือมีน้ำตา
มากกว่าเลือกที่จะแห้ง
คือให้คังแท
วัน้นี้ก็ มีแง่คิดอีกแง่คิดหนึ่งมาฝากนะคะ มาฝากทุกคน
เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลายเพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
ถ้า
มื้อนี้ถืกเขาทิ่มไปได้นั่งไห้ซ้ำบ่
ยังไม่ได้กลืนข้าว ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ใช่
อัศวินผู้แกร่งกล้า
ให้กล้าบอกตัวเองว่าหยุด
เกิดมาบ่ยอมไผ
ถ้ารู้สึกยังไม่เป็นส่วนหนึ่ง
มื้อนี้เสียใจ
ไม่ใช่พื้นที่ของเราอ่ะ
ฮ้องไห้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา
อย่าพยายามยัดเยียด
โอ้
ถ้ารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่รักให้หยุดพักก่อน
ยเก่งสุอย่างบ่อ่อนคอ
ลองทบทวนอีกทีว่ายังรักอยู่ไหม
ให้ผู้ใด แต่มื้อนี้มาเสียใจ
ยังสุขอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่
ย้อนความฮักได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ส่ำหมา
ก็จะได้ปล่อยมันไปสักที
โต หนึ่ง